กินข้าวแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตตอนไหนที่จะไม่ทำให้ผู้หญิงอย่างเราอ้วน วันนี้คุณแม่ๆหลังคลอดและก็คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการลดน้ำหนักลดหุ่นหลังคลอดหรือคุณผู้หญิงนะคะที่อายุมากขึ้นมีปัญหาเรื่องน้ำหนักมากขึ้นตาม เราจะมีวิธีการลดน้ำหนักอย่างไรที่ไม่ต้องผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือไม่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนัก เวลาไหนที่ดีที่สุดที่ควรจะกินแป้งข้าวหรือคาร์โบไฮเดรตที่จะไม่ทำให้เราอ้วนกินแล้วไม่สะสมเป็นไขมัน ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนะคะเป็นสารอาหารหลักที่เราควรจะต้องรับประทานนะคะไม่ควรจะตัดทิ้งไปเลย เพราะคาร์โบไฮเดรตก็ยังเป็นสารอาหารที่จะต้องให้พลังงานกับร่างกายอยู่ คาร์โบไฮเดรตนะคะหรือว่า เป็นพวกข้าวพวกแป้งนะคะหรือว่าพวกผลไม้บางชนิดนะส่วนใหญ่ก็จะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่สูง ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้แป้งข้าวนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะถ้าน้ำตาลนำไปใช้ไม่หมดก็จะสะสมเป็นไขมันในร่างกายนั่นเองนะคะคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม จะให้พลังงานเท่ากับสี่แคลอรี่ก็เท่ากับปริมาณโปรตีนหนึ่งกรัมก็ให้พลังงานเท่ากับสี่แคลอรี่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกทานคาร์โบไฮเดรตหรือจะเลือกทานโปรตีนดูคุณผู้หญิงก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะทานคาร์โบไฮเดรตหรือจะทานโปรตีนก็ให้พลังงานสี่กรัมเท่ากันแต่โปรตีนไม่สะสมนะคะเป็นไขมันหรือโปรตีนไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนั่นเอง คาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะมีสองประเภทก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะซึ่งคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยไม่อยากแนะนำนะคะให้สำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นกินนะเพราะคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยเมื่อเรารับประทานเข้าไปจะทำการย่อยแล้วก็ดูดซึมเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย เมื่อย่อยดูดซึมง่ายก็จะเกิดการสะสมนะคะเป็นไขมันได้ง่ายนะคะไม่ได้นำออกมาใช้ก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันบริเวณหน้าท้องต้นขาหรือว่าสะโพกนั่นเอง ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะจะเป็นปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่จะทำการย่อยหรือว่าดูดซึมได้นานขึ้นได้มากขึ้นเมื่อเรารับประทานคาร์โบไฮเดรตกลุ่มนี้จะอยู่ท้องได้นานขึ้น คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่แนะนำนะคะก็ได้แก่พวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวโอ๊ตหรือว่าควินัวนะคะมันม่วงหรือว่าฟักทอง นะเหล่านี้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่อยากแนะนำนะคะให้คุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงหามาทานแทนพวกแป้งหรือข้าวขัดสีจะดีกว่าเพราะทำให้ย่อยได้นานขึ้นดูดซึมได้นานขึ้นทำให้เราอิ่มนานขึ้นนั่นเอง คราวนี้เราจะควรเลือก รับประทานคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรือว่าพวกแป้งข้าวขนมปังมันต่างๆเนี่ย เวลาไหนถึงจะไม่ทำให้เราอ้วนไม่สะสมไขมัน อันแรกเลยนะคะ ร่างกายของเราจะเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตนะคะ ได้ดีในช่วงมื้อเช้านะคะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นก็จะลดลงตามปริมาณมื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ร่างกายเราสะสมนะคะ คาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนเป็นแป้ง แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ ขออภัย แล้วก็เป็นไขมันสะสมเนี่ย เราควรที่จะรับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในมื้อเช้าจะดีกว่า เพราะในมื้อเย็นนะคะ ร่างกายของเราจะเผาผลาญพวกไขมันได้ดีกว่าคาร์โบไฮเดรตเราถึงแนะนำว่ามื้อเย็นควรที่จะรับประทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยที่สุด ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงนะคะ อันที่สองนะคะ การที่เราต้องการสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ ทดแทนการสะสมไขมัน เราจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม หรือการรับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ ให้เพียงพอซึ่งทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยจะช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อลดการสะสมไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้น แนะนำว่ารับประทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ เชิงซ้อนเนี่ยในมื้อเช้าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีการออกกำลังกายแนะนำว่าควรที่จะออกกำลังกายเสร็จแล้วถึงมารับประทานคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ไม่หิวบ่อยอิ่มท้องได้นานนั่นเอง แล้วก็ใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำใช้แรงเยอะๆ เช่นนักกีฬาหรือใช้แรงนะคะในการทำงานหนักมากๆ ควรที่จะรับประทานคาร์โบไฮเดรตทุกๆมื้อ หรือถ้าดีที่สุดคือให้รับประทานคาร์โบไฮเดรตในมื้อนั้นนะคะ แล้วค่อยไปออกกำลังกาย ซึ่งการรับประทานคาร์โบไฮเดรตทุกๆมื้อเนี่ยเราจะทานยังไงที่ไม่ให้สะสม เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามื้อเช้าเป็นช่วงที่ เผาผลาญพลังงานนะคะจากคาร์โบไฮเดรตได้ดี มื้อเย็นเป็นเผาผลาญพลังงานจากไขมันได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราจำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตทุกมื้อ เราก็ควรจะกินมื้อเช้าให้หนัก อาจจะมื้อเช้าสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มื้อเที่ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมื้อเย็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนั้นอะที่ต้องรับประทานคาร์โบไฮเดรต ก็กินมื้อเช้าให้หนัก มื้อเที่ยงก็ลดลง มื้อเย็นก็ลดลงตามปริมาณนะคะ หากเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่ต้องใช้แรงเยอะๆ เป็นนักกีฬาอย่างนี้นะคะ หรือมีร่างกายแบบโหยหิวบ่อยนะคะ ขาดพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไม่ได้ จะต้องมีทุกๆมื้อ ก็ควรที่จะเป็นหนักมื้อเช้า มื้อเที่ยงลดลง มื้อเย็นลดลงตามปริมาณแล้วก็สัดส่วนนะคะ หากเรารับประทานคาร์โบไฮเดรตแบบนี้ได้ในหนึ่งวันนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราไม่อ้วน แล้วทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ก็จะไปสร้างมวลกล้ามเนื้อไม่สะสมไขมันนะคะ แล้วก็ทำให้คุณแม่อิ่มไม่โหยไม่หิว ลดการกินจุกจิก ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ย firm หุ่นดีนะคะ ไม่มีไขมันสะสมมากนั่นเอง นี่คือความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ถามกันเข้ามาว่ารับประทานคาร์โบไฮเดรตแป้งข้าวช่วงไหนถึงจะไม่ทำให้อ้วน นะคะ ต้องออกกำลังกายแบบไหนนะคะ ก็ดีที่สุดวันหนึ่ง ห้าถึงสิบ นาที อาจจะออกกำลังกายแบบ weight training สลับ cardio ก็ได้นะคะ ควบคุมกับการรับประทานอาหาร แต่ไม่ควรจะตัดคาร์โบไฮเดรตออกในหนึ่งวันนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราเน้นว่ามื้อไหนกินมากสุดน้อยสุดนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการลดน้ำหนักโดยไม่ต้องพึ่งยาหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในการลดน้ำหนักนะคะ ต้องมีความรู้แล้วก็การปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ